สิ่งแรกที่ควรทำหลังจากซื้อ Surfskate มา หนึ่ง ทดลองเล่นดูความผิดปกติของบอร์ด หากเล่นแล้วเกิดเสียงให้ทำการแก้ไข อุปกรณ์ในการแก้ไข skate tool และจาระบี คลายน็อต truck ออก นำเพลาล้อออกมาจาก truck ทาจาระบีที่ pivot และแกนของ truck นำเพลา truck กลับเข้าใส่ที่เดิม ทำการทาจาระบีที่ bushing และนำกลับเข้าใส่ ทาที่แหวนรอง bushing ขันน็อตเข้าให้แน่นพอประมาณ ขั้นตอนต่อมาแก้ไขล้อ ทำการคลายน็อตให้ตัวล้อขยับได้นิดหน่อย แล้วเช็ดทำความสะอาด จากนั้นไปทดลองเล่นกันเลย